มันเมื่อกี้ไม่เขียน ไอ โอ หรืออะไรปะด้านหลังอะ
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
ใครที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น เอฟ ซี สำหรับผู้ดีอังกฤษนะครับวันนี้ผมกับพี่เบนซ์จัดมาให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ารถคันที่จอดอยู่ข้างๆผมสมัยก่อนโอ้โห ได้แต่มอง
ใช่ครับ
เพราะว่าคนที่จะขับรถระดับนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ได้รวยธรรมดาต้องเป็นเศรษฐี
อ่า ใช่
แต่ว่าวันนี้ Mega Moto นะครับจัดให้กับคุณผู้ชมในราคาที่จับต้องได้
ครับผม
ไม่ต้องรอเป็นเศรษฐีก็ได้ขับแล้วนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับ
ถูกต้องครับ
เจ้า Jaguar S Type คันนี้จะเป็นตัว SE Minor Change แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้เป็นปี สองพันสอง แค่ สาม มือเท่านั้นถือว่ามือน้อยนะ
ครับผม น้อยมากครับ
ตั้งแต่ปี สองพันสอง จนถึงตอนนี้ สาม มือเท่านั้นตัว
อ่า
เอส ดี เอส อี มันเป็นยังไงต้องบอกคุณผู้ชมกันว่า เอส อี เนี่ยจะมีระบบเบรกมือไฟฟ้ามา
อ่า ครับผม
แล้วก็คอนโซลคอนโซลเนี่ยเขาก็จะ change แล้วเล็กๆน้อยๆ
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน
เอาละครับคุณผู้ชมฮะต่อมานะผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาชมเจ้าจากัวคันงามคันนี้กันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างบนเลยดีกว่า
ครับ ครับผมนี่ก็เริ่มนี่เลยเสือกระโดดนะครับผมบอกเลยสภาพสวยนะเงาวับเลยครับผมนี่แน่นๆนะไม่มีโยกคลอนะครับ
ครับผม ครับผม
กระจังหน้าหน้าเสือนี่ก็ยังอยู่นะครับผมโครเมียมเงาวับซี่ตรงนี้ไม่มีหักนะครับผมนี่สมบูรณ์ทุกซี่เลย
ครับ อ่า
ทะเบียนคันนี้นะครับยอหญิงหอหีบสี่เจ็ดห้าทะเบียนสวยให้ไปเลยครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว ย่อมาจากอะไรมึงหัวเราะอะไร ย่อมาจากอะไรหญิงอะไร
เอ่อ
ยอยิงหอหีบแล้ว
ครับย่อมาจากให้ผู้ใหญ่นะฮะอันนี้นะฮะเหมาะกับการให้ผู้ใหญ่ขับเลยนะคุณผู้ชม
ครับผมก็แล้วก็มาต่อที่ไฟหน้านะครับผม
ครับผม
ไฟหน้าเนี่ยยังถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยอยู่นะแต่ว่ามันแบบเหลืองแบบเขาว่าเหลืองนิดนึงอะแต่ว่าแบบเดี๋ยวเราขัดให้ดีกว่าเอาให้ใสๆกันไปเลยนะครับผม
ครับ อ่า ครับผม ครับผม
reflector ข้างในนี่สภาพใสสวยงามนะครับ
ครับ
คิ้วโครเมียมตรงนี้นี่บอกเลยว่าเงาสวยมากครับผม
ใช่ครับผม
แล้วก็กันชนคันนี้เห็นไหมคันนี้จะเป็นที่พี่ก๊อฟบอกเป็นตัวเนื้อเชนก็จะแบบมีจะงออย่างนี้มา
ครับ
บอกเลยว่าดูดีมากครับผมไฟมุมตรงนี้สีส้มสภาพสวยงามครับ
อ่า ครับผมเอาละฮะต่อมา
ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมของจากัวนะครับผมจับคู่กับยางโยโกฮาม่าปี
อ่า
สองพัน
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด เลยนะยาง
เพิ่งเปลี่ยนมานะ
ใช่
ยางใหม่มากเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะ
คือต้องบอก
วิ่งไม่ถึงสองร้อยโล
อ่าใช่วิ่งไม่ถึงสองร้อยโลนะคุณผู้ชมนะฮะยางใหม่มากๆบอกเลย
ครับ ใหม่กริปเลยแล้วคือยางโยโกฮาม่าดูบูเออร์ตัวนี้ก็ไม่ถูกนะ
ครับ
ใช้ดีด้วยครับผม
ครับผม
นี่ดูคมเส้นตรงถังตัวถังนะครับผมก็สวยงามนะคมกริบเลย
สีตัวถังผมบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมครับว่าสวยงามเป๊ะมากสีเธอตึงมากผมบอกเลยนะ
บางมาก ใช่ครับผม
สีสันกริบกริบนะแล้วลองดูเส้นสันทุกอย่างนะคมกริบสวยงามใช่
ตรงเป๊ะ ครับผมแล้วก็นี่กระจกที่ผมบอกก็คือมันเป็นสีแบบเขียว ยู วี คัทโรงงานนะ
ครับผม
ดูหรูดูดีมาก
ใช่ฮะ
แล้วครับนี่ประตูหลังก็คมสันสวยงามเช่นกันนะครับผม
ครับ
ล้อหลังก็เป็นล้อเดิมจากัวที่ถือว่าอยู่ในสภาพสวยงามเช่นกันนะครับยางโยโกฮาม่าปี ยี่สิบเอ็ด ใหม่ๆไม่ถึงสองร้อยโลไปเลย
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็เลนไฟหน้ายังถือว่าอยู่ในสภาพใสนะแต่ว่าแบบมันติดเหลืองนิดนึงเดี๋ยวเราจะขัดการให้ใสแจ้วออกไปเลยนะครับผมไม่ให้แบบรบกวนใจเลยนะแล้วก็ reflector ข้างในถือว่าสภาพสวยงามใสๆอยู่นะครับทั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับคิ้วโครเมียมเส้นนี้นี่บอกเลยเงาสวยงามมากแน่สนิทนะครับ
ครับผม
ไฟมุมเลี้ยวสีส้มนี่แนบสนิทสวยงามนะครับผม
อ่าฮะ
ตัวถังฝั่งนี้นี่เนี่ยคมสันสวยงามเช่นกันนะครับบางๆเช่นกันครับผม
ครับผม ใช่ครับเอาละฮะแล้วก็มาถึงนี่ เอ่อ
ล้อก่อนล้อก่อน
อ่ะล้อก่อน
ก็ล้อหน้าเป็นล้อของจากัวเดิมเช่นกันนะครับก็อยู่ในสภาพสวยงามนะครับยางเป็นโยโกฮาม่าปี ยี่สิบเอ็ด ไม่ถึงสองร้อยโลเช่นกันครับผม
ครับผมต่อมาที่เพจตัวถังนะฮะอยู่หน้ากระจกนะฮะของจากัวนะครับยังอยู่ยังคมชัดเจนนะคุณผู้ชม
ครับ ครับ นี่นะห้าแปดหนึ่งเจ็ดนี่นะ
อ่า
นี่ดูป้ายภาษีนิดนึงนิดนึงนี่
ป้ายภาษีครับ
ห้าแปดหนึ่งเจ็ดภาษีหมด
ยี่สิบแปดพฤศจิก
ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกห้า
ปลายปีกันเลยดีกว่าฮะคุณผู้ชมครับตัวถังฝั่งด้านซ้ายของเธอเช่นกันนะสวยงามกริปเดิมคมจัดนะฮะของเหมือนของโรงงานเลย
ยาวๆเลยครับ ครับผม ใช่ครับนี่ดูนะเส้นสวยงามตรงเป๊ะ
ครับผม
กระจกสีเขียว ยู วี คัดโรงงานหรูหราสวยงาม
ครับผม
ประตูหลังเส้นสวยงามเช่นกันนะครับผม
ครับ
ล้อแม็กล้อหลังเป็นจากัวนะก็ยางโยโกฮาม่าปี ยี่สิบเอ็ด วิ่งไปถึงสองร้อยโลเช่นกันครับผม
มาถึงด้านบั้นท้ายเจ้าเสือกระโดดคันนี้กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชม
ครับผม ขอพี่กับอ้อมมาทางนี้นิดนึงได้ไหมคือตรงนี้ผมชอบส่วนตัวเลยไฟมุมส้มตรงกันชนอย่างเงี้ยนะมันทำให้แบบดูหรูหราสมกับแบบครั้งแรกสมกับความเป็นจากัวมากนะเนี่ยตรงไฟมุมส้มแล้วก็ด้านข้างนี่นะ
ครับ
นะแล้วคิ้วโครเมียมนี่เงาสวยงามเช่นกันนะครับไฟท้ายฝั่งซ้ายสีแดงสีเงินสีใสนี่บอกเลยว่าสมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะครับ S Type อยู่สมบูรณ์นะครับนี่จากัวตรงนี้สวยงามนะครับด้านท้ายหลังฝั่งขวา สามจุดศูนย์ ไฟท้ายฝั่งขวาสภาพสวยงามเช่นกันนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็คันนี้
บอกคุณผู้ชมด้วยว่าจากัวตัวนี้มันมีเสน่ห์ตรงที่กระจกมันโค้งเห็นไหม
เนี่ยคุณดูดิใช่คุณดูดิ
อ่า
ฮะกระจกมันโค้ง
มันจะโค้งนะ
มันโค้งมันมนมันน่ารักนะ
ใช่
ใช่
ทั้งตูดเลยนะ
ใช่ครับผมแล้วก็นี่ได้คันนี้ได้เป็นท่อคู่ออกซ้ายขวาจริงมาจากโรงงานนะครับผมก็สมบูรณ์นะครับ
ครับผม อ่าต่อมาฮะห้องเก็บสัมภาระครับ
เปิดท้าย ปุ๊บนี่ดูนะดูนะดูนะ
เออจากรีโมทนะครับคุณผู้ชมนี่คุณลอง
ปุ๊บเนี่ยนุ่มนวล
คือต้องบอกว่าใหญ่มากกว้างนะกว้างมากลึกมากใช่ครับผมทุกอย่างนะยังเป็นของเดิมจากจากัวนะฮะยกเว้นพรมตรงนี้เป็นพรมกระดุมซึ่งตัดมารองพรมเดิมนะคุณผู้ชม
ลึกมาก ใช่ครับ ใช่ทำให้พรมเดิมไม่ไม่สกปรกนะดูสะอาดนะครับเห็นไหม
ใช่ กริปเลย
ใช่แล้วก็นี่ ล้ออะไหล่ก็ยังอยู่นะครับแม่แรงแล้วนี่มันมีตัวหนุนกันล้อไหลนะเวลาเราแบบขึ้นแม่แรงนะกันเราแบบเวลาเขาเรียกกันล้อมันไหล
ครับผม ครับ
ก็มีบล็อกถอดล้อมีแม่แรงอยู่ครบนะครับผม
ครับผมแล้วบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะ
ใช่ครับพี่ก๊อฟมาทางนี้อีกนิดนึงนี่นี่นี่กล่องซีดีจากัวก็ยังอยู่นะนี่นะ กดออกมาหน่อย นี่กล่องใส่แผ่นซีดีเขาก็ยังอยู่นะ ครบครับผม มาเมื่อกี้อยู่ข้างหน้ารถก็ลืมเลยก่อนไปกระจกนะครับขออีกอย่างหนึ่งนะนี่ผมกดเปิดไฟหน้าด้วยรีโมทตรงนี้นะก็ยังใช้งานได้ปกตินะนี่นะ อ่ะ นี่นะเปิดปิดได้ปกตินะครับผมมาต่อกระจก กระจกบานหน้านะครับผมนี่เป็นกระจกโรงงานของจากัวอยู่นะครับ บานหน้าฝั่งซ้ายนี่กระจกโรงงานนะครับผม หลังซ้ายบานใหญ่ หลังซ้ายบานเล็ก กระจกหลังครับนี่กระจกโรงงานนะครับ ฝั่งขวาบานเล็กนะครับ นี่หลังขวาบานเล็ก หลังขวาบานใหญ่ กระจกบานหน้าฝั่งคนขับครับผมกระจกเดิมโรงงานทุกบานครับ
มาถึงหัวใจหลักหัวใจสำคัญนะฮะของเจ้าเสือกระโดดคันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผม ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เป็นหกสูบแบบ V นะครับผม
ครับผม
ก็นี่ดูเลยนะสภาพเครื่องแบบดูแห้งๆนะครับผมดูสมบูรณ์มาก
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะห้องเครื่องเต็มๆนะฮะใหญ่ๆสวยๆงามๆแบบนี้ทุกอย่างเดิมๆนะคุณผู้ชมฮะและอย่างที่เราบอกนะว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนผมรับประกันนะฮะว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชม
ครับ ครับผม ใช่ครับผมนี่ขอพี่ก๊อฟดูสติกเกอร์นี้ไหมนี่ตัว ตัวมาตรฐานของประเทศไทยนะนี่เป็นออกศูนย์
ครับ
Jaguar Thailand นะครับ
ใช่ครับ
เนี่ย Jaguar Car Thailand ก็ยังอยู่เดิมๆครับผมสติกเกอร์ตรงขาหน้าตรงนี้ก็เห็นไหมเดิมๆหมดนะครับสภาพสวยงามมาก
มาถึงด้านภายในรถยนต์หรูคันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายครับ
ครับ ครับผมก็ขอเริ่มข้างบนนี้นะครับผมหนังเป็นบุนุ่มนะสภาพหนังบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับโครเมียมตรงนี้นี่เงาสวยงามนะครับไม่มีคอไม่มีหักนะครับลายไม้นี่สภาพเงาสวยงามนะครับแผงประตูข้างต้องบอกว่าเขาขาวมากจนแบบไม่กล้าสัมผัสของเขาเลยเดี๋ยวกลัวมันจะดำอ่ะเห็นไหมนี่ขาวสะอาดมากนะครับนี่ช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับข้างหน้านี่แน่นๆเลยไฟมุมประตูนี่ติดปกตินะครับแล้วก็นี่แทบไม่เคยเจอเลยนะที่เคบุรีมาอยู่ตรงประตูหน้าเนี่ยเห็นไหมนี่ก็ยังอยู่นะครับก็ถอดออกได้ปกตินะครับ
ครับผม
อ่ะกระจกไฟฟ้านะครับผมลง ขึ้น อ่าลงทีครับลื่นๆสมบูรณ์เลย
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมครับซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม อ่าเอาละฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะคุณผู้ชมอยากจะให้ดูภายในคันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมครับภายในเธอเนี่ยสวยงามมากการรักษาของเจ้าของเก่าผมบอกเลยนะว่าดีมากๆขาวสะอาดขาวจั๊วะขาวโบ๊ะเลยนะครับคุณผู้ชมคุณดูนะ
ครับ ครับ ใช่ ขาวจั๊วะ <laughs> นี่ปีกก็แน่น
ใช่คือทุกอย่างมันฟิตไปหมดเลยนะคุณผู้ชมนี่หนังเหนิงสวยงามไม่แตกไม่ขาดได้ไม่มีร่นนะฮะคุณผู้ชมลองดูทั้งเบาะนั่งและพนักพิง
ใช่ครับ ครับ ครับผม อ่ะ ระบบไฟฟ้านะครับผม ถอยหลัง เดินหน้า แล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้น ลง อ่ะ เดี๋ยวต่อภายใน ขอเมื่อกี้ผมลืมนี้ชี้ตรงนี้ไปนี่สครับเพจจากัวก็ยังอยู่นะ
ครับ ครับ
และอีกจุดหนึ่งพี่ก๊อฟมาตรงนี้หน่อย นี่สติกเกอร์ของตัวถังเขาอยู่นะที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เป็นห้าแปดหนึ่งเจ็ดนะเห็นปะ
ครับ
ของเดิมเขาตรงนี้ก็ยังอยู่นะ บอกเลยว่าอยู่ครบมาก
อืม ครับผม
ยังอย่าเพิ่งคอนโซลอย่าเพิ่งไป
อ่า
ขออันนี้ก่อนอีกนิดนึง
อ่าโอ้โห
คืออยากจะบอก
คุณไปเอาอะไรมาสองไม่ได้คันนี้
คืออยากจะบอกถึงความสมบูรณ์ของคันนี้อีกอย่างนึงนะ นี่นี่เดี๋ยวกางบิลก่อน
อ่า
นี่ นี่เจ้าของเก่าเพิ่ง service มาแบบคือบอกเลยนะว่าเซ็ตใหญ่มากนะแล้วเพิ่ง
อ่า
service มาเมื่อปีที่แล้วเองนะ นี่นะ แล้วดูนี่บิลแรกนะแปดหมื่นสี่
โอ้โห
บิลที่สองเพิ่ง service มาอีกเช่นกัน นี่ ไปสองหมื่นเจ็ดเป็นแสนแล้วนะ
โอ้
แล้วก็นี่ครับก็จุกจิก
อ่า
service จุกจิกนิดหน่อย บอกเลยขายได้ไปเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วใช้ยาวๆเลยครับผม
ครับ โอ้แสนกว่าบาท
เพิ่ง service ด้วยนะเพิ่ง service ด้วย
ใช่เพิ่ง service ไปนะ ไม่กี่เดือนไม่
อ่า
ไม่กี่เดือนนะผม แล้วก็นี่ คู่มือเขาอยู่นี่นี่นะ นี่ของจากัวนะ อยู่ดู นี่นะ แทบครบทุกเล่มอ่ะเนี่ย โหบอกเลยว่าสมบูรณ์มากนะแล้วนี่เดี๋ยวให้
แล้วกุญแจสองดอกอยู่ครบนะ
ใช่มีกุญแจครบสองดอกด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นี่ให้ดูนี่นี่ นะจากัว Car Thailand รถสุดไทยครับผม
โอ้โหเพียบพร้อมเอาละฮะคุณผู้ชมฮะต่อมาเราก็ลองมาดูนะคอนโซลของเขาหรือว่า
ครบ
dashboard หน้าที่หรูหราฮารูฮารามมากอลังการใหญ่โตมากนะผมเริ่มจากซุ้มลายไม้ก่อนดีกว่าสวยงามมากนะคุณผู้ชมไม่มีแตกไม่มีชำรุดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผมโอ้โห
ครับ
แล้วคอนโซลของเธอนี่ก็เป็นหนังสวยงามเช่นกันนะทุกอย่างนะ perfect มากๆนะฮะคุณผู้ชมช่องแอร์เป็นของเดิมฮะอ่าคอนโซลตรงกลางเขา control ทุกอย่างเนี่ยยังเป็นของเดิมหมดเลยฮะวิทยุนะฮะหน้าจอเออเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้นะ
จอจอจอลอก
อ่า
จอแอร์ตรงนั้น
จอแอร์มันก็จะมีลอกบ้างตามอายุการใช้งานนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าสามารถไปเปลี่ยนกันได้นะแต่ว่า
ครับ ครับ
ผมอยากให้คงความรักษาความเดิมไว้ดีกว่าเพราะทุกวันนี้จากัวนี่เป็นรถคลาสสิกและหายากมากแล้วนะคุณผู้ชม
เดิมๆไว้ ครับ ใช่เป็นแค่
อันนี้ก็ไม่ได้แตกนะอันนี้ลอกนะ
ใช่ครับผม
อ่าไม่ได้แตกนะฮะ
มันเปลี่ยนฟิล์มได้นะ
ใช่ครับผมอ่าคอนโซลกลางครับระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะครับผมอ่าแล้วตรงนี้ที่วางแขนนะสามารถสไลด์ปั๊บนะครับแล้วก็จะวางแก้วได้อีกสองที่นะคุณผู้ชม
ใช่ ครับ ปุ๊บกลายเป็นที่วางแก้วได้ ใช่แล้วก็ที่พี่ก๊อฟบอกว่าเป็นเบรกมือไฟฟ้าเห็นไหมนี่
ครับ
เวลาเอาเบรกมือขึ้นเอาเบรกมือลงก็แค่ปลายนิ้วสัมผัสเลยครับผมใช้งานได้ปกติด้วยนะ
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็นี่นะครับหนังข้างบนนะเป็นบูทนุ่มนะครับผมสภาพหนังบอกเลยว่าสวยงามใหม่มากนะครับตรงนี้นี่ขาวสะอาดเลยนะครับผมลายไม้นี่เงาสวยงามไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับแผงลำโพงนี้ไม่มีแตกหักนะครับตรงนี้ถือว่าขาวสะอาดสมบูรณ์อยู่นะครับประตูแน่นๆไม่มีหักคอนข้างในนะครับไฟมุมประตูสีแดงตรงนี้ติดปกตินะครับอ่ะมันกระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้น นี่ลื่นๆสมบูรณ์เลยครับผมกระจกปรับข้างนะครับ ไปทางขวา ทางซ้าย ขึ้น ลงสมบูรณ์เลยครับผมแล้วก็ฝั่งนี้สครับเพจฝั่งคนขับก็อยู่ในสภาพสวยงามเช่นกันนะครับ
ครับผมเอาละฮะมาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับ ก็ยังคงสวยใสสะอาดมากนะคุณผู้ชมครับทุก
ใช่ครับ
ไอ้นี่นะ
อ่ะ
ไม่ได้ขาดนะ มันในกล้องเห็นมันขาดแมงวัน
อ๋อไม่ใช่
เออ
อ่ะคุณผู้ชมฮะเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะไม่มีชำรุดได้ไม่มีล่นนะฮะเบาะทรงยังสวยทั้งเบาะนั่งแล้วก็พนักพิงนะคุณผู้ชมอ่ะ
ครับผม อ่าระบบไฟฟ้านะครับเดินหน้า ถอยหลัง แล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้น ลง อ่ะเดี๋ยวผมขอปรับเลื่อนหน้าปรับไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้ดูอีก option หนึ่ง
ครับผมเอาละฮะคุณผู้ชมฮะมาถึงนะครับพวงมาลัยกันบ้างนะคุณผู้ชมครับพวงมาลัยเนี่ยลายไม้เธอเนี่ยโอ้โหอลังการสวยหรูหราเงามากนะคุณผู้ชมครับหนังหนึ่งทุกอย่างสวยงามนะแล้วก็ปุ่มต่างๆเนี่ยไม่ได้ลอกนะคุณผู้ชมครับผมแต่จะมีโลโก้เสือตรงนี้นะคุณผู้ชมก็อาจจะมีลอกบ้างนะคุณผู้ชมนะตามยุคการใช้งานแต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรคุณผู้ชมสามารถไปหาเบิกได้นะฮะ
ครับ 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 ครับ
อ่าคุณผู้ชมครับ อยากจะให้มาดูนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือด้านไมล์กันบ้างนะ
ครับ
ไมล์ผมบอกเลยนะว่าสวยและใสมากนะฮะคุณผู้ชมคันนี้นะวิ่งมานะคุณผู้ชมขออนุญาตเปิดดูหน่อยนี้เท่าไหร่เอ่ย
ครับผม
สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะคุณผู้ชมยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะฮะคุณผู้ชม
ครับผมแล้วก็อีก option ที่ผมจะบอกนะครับก็นี่นะมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะเดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้ดูก่อนแล้วกันขึ้น
ครับผม
ปรับลง
ครับ
แล้วก็ปรับเข้าหาตัว
ครับผม
แล้วก็ปรับออกจากตัวลงเข้าไปนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่ะเดี๋ยวผมจะปรับลง ตอนนี้คือเราปิดระบบไว้
อ่าเป็นระบบไว้ครับ
ปิดระบบไว้ก็คือมันก็คือรถทั่วไปแหละที่เราถอดกุญแจมันก็ไม่ทำงานอะไร
ไม่ทำงานอะไรใช่
ใช่อ่ะผมเสียบกุญแจเปิดใหม่ปึ๊บปึ๊บพี่เบนซ์ auto ให้ผมหน่อยสิ
ครับผม อ่าผมคลิกตรงนี้นะฮะมีปุ่มปุ๊บ
มันจะมีปุ่มเปิดปิดตรงนั้นได้นะพอเราเปิด
อ่าเปิดออโต้ครับ
auto ปั๊บปึ๊บ อ่า
ทุกอย่างก็จะถอยให้เรา
อย่างเงี้ยมันก็จะถอยให้เราเพื่อให้เราขึ้นลงรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับผมกับ
ก็สามารถสั่งเปิดหรือปิดก็ได้นะจากพวงมาลัยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ เห็นไหมนี่ใช้งานได้ปกติครับสมบูรณ์เลย
อ่าบนหัวผมกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีไฟนะครับทางด้านขวาติดครับซ้ายติดครับผมแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าที่เก็บแว่นนะฮะหนึ่งช่องนะครับ
ครับ
ครบสมบูรณ์ฮะ มาถึงห้องโดยสารแถวสองด้านหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวาครับ
ครับ ครับผมข้างหลังนี่ก็สวยงามไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะครับผมหนังตรงนี้นี่ขาวสะอาดสวยงามมากๆเลยแล้วก็ลายไม้นี่เงาสวยงามไม่มีแตกหักนะครับ
ครับ
มือเปิดตรงนี้นี่เห็นไหมขาวจั๊วะเลยแล้วก็ช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับแผ่นข้างล่างนี่ขาวสะอาดนะครับลำโพงช่องประตูแน่นๆไม่มีหักคอนข้างในนะครับที่เคบุรีก็นี่ข้างหลังก็ยังอยู่ถอดออกได้ปกตินะครับ กระจกไฟฟ้าครับลง ขึ้นลื่นๆสมบูรณ์เลยครับ แล้วก็นี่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 สครับเพจด้านหลังก็มีเช่นกันนะครับผมอยู่ในสภาพที่สวยงามเช่นกันครับ
มาถึงอ่ะ ครับผมคุณผู้ชมฮะสครับเพจฝั่งขวาก็อยู่ฝั่งซ้ายก็อยู่เรียกได้ว่าอยู่ครบทั้งสี่ประตูเลยนะครับ
ครับ
อ่ะมาถึงแผงประตูฝั่งด้านผมกันบ้างนะขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะมากนะคุณผู้ชมครับสวยงามทั้งหมดเลยผมบอกเลยว่าสวยจริงๆภายในคันนี้นะพิมพ์ลายไม้ไม่แตกไม่ร้าวทุกอย่างนะฮะ
ใช่เลย ครับ
แล้วก็เก๊ะเคียบุรีก็ยังอยู่ช่องลำโพงอยู่สภาพดีไม่แตกนะคุณผู้ชม ต่อมาก็ระบบไฟฟ้านี่ลง ลงอย่างลื่น ขึ้นอย่างไว
สมบูรณ์
อ่ะแถวสองยังมีแอร์ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมก็คือสามารถปรับลมแอร์ได้ลมแรงจะแรงจะเบาได้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ามาถึงนี่ฮะคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้เราดูด้านหลังไปแล้วรถมันมีความโค้งของกระจก
ครับผม ครับ ใช่
ของตูดแต่คุณดูการที่เรานั่งนะดู headroom ดิแม่งเหลือโคตรเยอะอะ
ใช่เหมือนเขาโค้งแบบโค้งทำให้มันรู้โป่งขึ้นไป
คือ คือมันใหญ่นะมันโป่งขึ้นมามันใหญ่นะไม่ได้อึดอัดเลยนะมันใหญ่อะผมว่ามันใหญ่มากด้วยนะคุณผู้ชมการนั่งการอะไรอย่างเงี้ยดีนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ครับ ก็คือต้องบอกว่าเบาะรองนั่งเนี่ยคือตัวมันยาวมากนะลองสังเกตดีๆเนี่ยคือตั้งแต่พี่พี่เบนซ์นั่งหลังชิดเลยนะแต่เนี่ย
ใช่ ใช่ ชิดเลย
ขาพี่เบนซ์เนี่ยแบบโอ้โหแบบนั่งวางสบายเลย
ครับผม ช่วง legroom ก็เหลือเยอะนะผมว่าเป็นรถที่ใหญ่นะอ่ะดูข้างนอกอาจจะเล็กนะข้างในมันใหญ่มากอ่ะคุณผู้ชมฮะเบาะสวยงามเบาะหลังนะคุณลองดูนะสภาพนะขาวจั๊วนะอย่างที่ผมบอกจริงหรือเปล่าหนังไม่มีแตกไม่มีขาดได้ไม่มีร่นแล้วเบาะนี่นั่งเต็มตูดนั่งดีมากผมบอกเลยอ่ะมาถึงพนักพิงนะคุณผู้ชมครับทุกอย่างนะฮะยังคงความเดิมจากโรงงานสวยงามทั้งหมดนะคุณผู้ชมแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ ครับ ใช่ มาก ใช่ครับ ครับ
มีที่เท้าแขนด้วย นี่
เนี่ยสมบูรณ์แห่งความหรูหรา
ขาดไม่ได้เลยสำหรับผม
ใช่แล้วก็ไฟพี่ก๊อฟไฟนี่ไหนไฟข้างบนนะตรงที่มือจับด้านหลังนะติดทั้งสองข้างปกตินะครับผม
ครับ
โอ้โห นี่มันเสียง bell เตือนเหรอ
ใช่เดี๋ยวบอกคือผมก็
ไหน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 อย่าอย่าดูดิ
ได้ยินไหม นะเดี๋ยว
นี่คือเสียง bell เตือนนะ
ถอยอีกที เดี๋ยวพี่เสียบไปเสียบไปเสียบไปก่อน
เฟี้ยวอ่ะ อ่า
อ่ะพี่เบสเสียบให้มันดับก่อน
อ่า
เสียงมันดับก่อนนะฮะ
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงนะ เออเท่นะ
เออเว้ย
ไม่เคยได้ยินเสียงเสียบเบลแบบนี้เลยนะ
เออ แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้แอร์เย็นแน่นอนเย็นมาก
ใช่เย็นมาก
และช่วงลงช่วงล่างนิ่มมากนะครับ ผ่านการ service มาแล้ว
ใช่
เป็นสีทองขับแล้วดูดีมากเมื่อกี้นะ ผมดูโอ้โห
ใช่
ดูแบบ ไอ้ท่านเจ้าสัวนั่งข้างหลังอะ
<laughs> ใช่เลย
แต่คงไม่เหมาะกับผม ผมนั่งมาคนคงคิดว่าเป็นคนรับใช้เขา ดูสิภายในเธอโอ้โห สีเบจ ชอบมากเลยอ่ะ ดูดิ
สวยงาม
ใครได้รับเลี้ยงเสือตัวนี้เนี่ย โอ้โห สวยจริงๆนะครับ
ใช่เนี่ยดูลายไม้ดูคอนโซลเนี่ยถือว่าสวยนะ
ลายไม้ดูดิ โอ้โห
นี่หน้าจอก็สวยเลย
เฟี้ยวนะครับเฟี้ยวเลย
ใช่
ดูดิ โอ้โห
นี่ไหนไหนไหนรถไหลๆอยู่แล้วเดี๋ยวขอใช้ cruise control โชว์หน่อยนะ
อ่า
อืม
นี่เนี่ยรถมันไหลผมเอาเท้าออกนะ
ครับ
นี่นะผมใช้ cruise control วิ่งอยู่นะ
อ่า
อ่าใช้งานได้ปกตินะเดี๋ยวรอโล่งๆเดี๋ยวจะโชว์ step ให้ดู
สิ่งที่เรานั่งกันอยู่
ครับ
อืม
ที่ทุกคนเห็นคุณว่ารถมันเงียบไหม
เงียบมาก
เงียบ เงียบมาก
เงียบกริบเลยอ่ะ
มาก
เงียบกริบจริงๆ
ใช่
เก็บเสียงได้ดีอ่ะ
โอ้โหเก็บเสียงได้ดีมากเหลือเชื่อมากนะครับ
อืมใช่ มา kick down นะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
จัดไปดูนี่เสือกระโจนเป็นยังไงดูสิโอ้โห
ไอ
นี่มึงพากูขึ้นรถไฟเหาะอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ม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 
เฮ้ย
โอ้โห
บอกเลยว่าแรงมาก
โอ
คือ้แบบ พุ่งแบบเหลือเชื่อพุ่งแบบกดปูดปูดเลยอ่ะ
โอ้โหนี่คือ วี หก สามจุดศูนย์
ใช่
ใช่
โอ้โห
แรงมากนะ
นี่นี่ขึ้นเนินดูขึ้นเนินนะ
แรงมากเลย
ดูดิขึ้นเนิน
เดี๋ยวขอคลิกอีกทีนะ
โอ้โห
ดูดิ
เอ้ย
โอ้โหดูดิ
รถออกจากซอยรถออกจากซอย
แล้วดูเสียงดิ
รถออกจากซอย รถออกจากซอยเฮ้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 ยพอแล้ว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 กูเสียวแล้วเนี่ย
เฮ้ยขนลุก
โอ้ย ดูดิ ดูดิ
บอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาแรงอ่ะสมบูรณ์ในพละกำลังเขาแน่นอนคือแบบกดพุ่งกดปุ๊บพุ่งปูดปูดปูดเลย
โอ้โห
แล้วก็เกียร์เมื่อกี้รอบสูงๆก็ต่อเห็นไหมแบบโหผมลากรอบขนาดนั้นต่อแบบนิ่มไม่มีกระชากไม่มีกระแทกเลย
อ่า
อ่า
ส่วนช่วงล่างความสมบูรณ์ก็บอกเลยว่าสมบูรณ์นะเมื่อกี้วิ่งไม่มีกุกกักเลยแล้วก็เมื่อกี้จัมเนินโชว์ด้วย
โอ้
อืม
ไม่มีเลื้อยแล้วก็
โห
feel คันนี้ก็บอกเลยนะว่า
มันนิ่งอ่ะ
feel แบบนุ่มนะ
เออ
ออกไปในแนวนุ่มแบบ อีกนิดจะ S ขาแล้วอ่ะ
โอ้โหตายแล้ว
อืม
ก็ดูดิบินเขา service มาเป็นแสนน่ะ
เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะ แสนใช่
ใช่
คือเขาเป็นคนที่สะสมรถจริงๆแล้วก็เก็บรถจริงๆและรถทุกคันเนี่ยอันไหนไม่ดีเปลี่ยนให้หมด
ใช่
บินอันที่เราให้ดูเมื่อกี้
อืม
จะเก็บไว้ให้กับคุณผู้ชมด้วยไปดูว่าทำอะไรกันมาบ้าง
อ่าใช่ครับ
ใช่
โอ้โห เฟี้ยวอ่ะ
แล้วก็เมื่อกี้อีกอย่างที่ผมไม่ได้บอกคือกระจกอันนี้อย่างเงี้ยมันเป็นกระจกตัดเขาเรียกกระจกตัดแสงออโต้นะ
อ่า อ่า
คือมันยังเปิดใช้งานได้ดูนี่นะไฟสีเขียวมันอยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวผมจะปิด เห็นไหมไฟมันก็ดับไปนะพอเปิดใช้งานปุ๊บนี่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะตัวตัดแสงออโต้เนี่ย
อ่า
ครับ
โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะ
บอกเลยว่าเครื่องสมบูรณ์แบบ ขับมันอ่ะ
ก็เอาง่ายๆอ่ะใครพลาดอ่ะผมบอกว่าร้องไห้หนักมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อที่อื่นเนี่ย คุณจะต้องโดน service อีกเท่าไหร่
ใช่
นะครับอันนี้เขา full service มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีนิดนึงเดี๋ยวขอออกซ้ายนิดนึง
ครบครบ อ่า อ่า
ที่บอกว่าเพราะว่าเราจะโชว์เบรกมือไฟฟ้าให้ดูหน่อย
อ่า
อ่ะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ
อ่า
นี่เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้ นะจิบไวน์หน่อยไหมพี่เบน
ก็ก็ดีนะ
อืม
<laughs>
ขับเนี้ยขับป่าป่าอย่างงี้มาจิบไวน์สักหน่อยนะ
อ่าเอาเลยฮะจิบไว้ซะหน่อย
อ่ะ นี่ เดี๋ยวขอจอนี้พี่ก๊อฟดูหน้าจอนี้นะผม
อ่า
อ่า
กดผมดึงขึ้นปุ๊บ
เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้
นี่กดกดคลิกขึ้นตรงนี้
อ่า
เห็นปะมันจะขึ้นว่าเบรก
อ่า
ผมปลดลงนะดับก็คือเบรกมือไฟฟ้าเขาก็ยังใช้งานได้
อ่า
เป็นเบรกมือไฟฟ้า
ปกติ
อ่า
ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ไม่เนไม่
ใช่
minor change
แรก
อ่ามันจะดังแก๊กๆอยู่ตรง
อ่า
ๆดึงตรงนี้
นี้ ยกขึ้นอย่างนี้
อ่าดึงธรรมดาใช่
ใช่
นะครับ
พอมันไม่มีตรงนั้นมันก็ทำให้ตรงนี้มันแบบใช้พื้นที่ได้มากขึ้นนะ
ใช่ต้องเป็นตัว Se นะครับถึงมีแบบนี้ เอาง่ายๆอ่ะแค่ตัวธรรมดา ที่ไม่ใช่ Se อ่ะ ยังไม่ต้องยังไงก็ต้องมีสี่สิบปลาย
ใช่ครับ
ในตลาดตัวที่ธรรมดาที่ไม่ใช่ Se ห้าสิบกว่ายังมี
อืม
ใช่
เดี๋ยวไปดูราคากัน รถคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับได้เป็นโฉมที่เป็น Minor Change แล้วนั่นก็คือเป็นตัว Se
ครับผม
เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วก็ได้เลขสามตัว
ครับ
และที่สำคัญที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับรถอยู่ในสภาพที่สวยงามทั้งภายในและภายนอก
ใช่ฮะ
มีตำหนิแค่วิทยุกับโลโก้แค่นั้นเอง
ครับผม
สองอย่างนี่ผมถือว่าน้อยมากแล้วต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ารถคันนี้แค่สามมือ
ใช่ครับ อ่า
ได้ประวัติที่ดีประวัติที่ดีในการ service ด้วย
ใช่
นะครับการ service เนี่ยหูหมดเป็นแสน
ใช่ครับผม
ยังไม่รวมค่ายางใหม่อีกสี่เส้น
ไม่ได้รวมใช่
ต้องบอกกับคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งว่าพี่เจ้าของจากัวเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้มีแค่จากัวแค่คันเดียวเขามีจากัวหลายคัน
ครับ ครับ
แล้วก็มีเป็น S-Type เนี่ยคือว่าเบิ้ลกันสองคัน
อ่า
เขาก็เลยแบ่งปันมาให้นะครับผมบอกเลยผมเปิดต่ำกว่าราคาในท้องตลาดเป็นแสน
ใช่ครับผม
เอาไหม เอาไหมเป็นคุณคุณเอาไหม
เอาสิ
เซียนเหมือนกันนะเนี่ยจะบอกให้
คือ คือต้องบอกว่าราคาตามท้องตลาดอยู่ห้าแสนกว่าทั้งนั้นเลย
ใช่
นะฮะ
แต่วันนี้เราจัดให้กับคุณผู้ชมแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
ได้ขับจากัวแล้ว
อ่า
สี่แปดเก้าเองนะ
ใช่
จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับ
ครับผมคันนี้เริ่มต้นดาวน์ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองน้อยมากอ่ะบอกเลยใช่
โอ้โห ดาวโคตรถูก ก็ลองดูง่ายๆว่าผมเปิดถูกจริงไหม
อ่า
ถ้าผมเปิดถูกจริงเนี่ยยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยกับยอดดาวมันจะต่ำสี่แปดเก้า
ใช่ครับ
เท่านั้นซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ
ครับ
Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ